สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ หก รายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เป็นรายการค้าออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขายนะคะ รายการค้านี้นะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบลูกหนี้ คลิกที่ Workflow ไปที่ใบเสร็จสินค้า คลิกโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะไม่ใส่ เราใส่วันที่เอกสาร วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ รหัสลูกค้าใส่ ใส่จุด Enter ค่ะ รหัสลูกค้าในที่นี้นะคะ คือบริษัท วี อาร์ เค Sport and Music จำกัด กด Enter เลือกค่ะ หน่วยเงินเป็นบาทนะคะ ใส่จุด Enter บาท มาที่คอลัมน์ไทยนะคะ ใส่จุด Enter เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการนะคะ คือประเภทรหัส เอส ไอ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย กด Enter เลือกค่ะ ตรงเล่มนะคะ เราจะไม่เลือก เรามาตรงที่เลขที่ใส่จุดและ Enter ในที่นี้นะคะ เราออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง นะคะ ติ๊กและ Enter เลือกค่ะ เสร็จแล้วให้เรามาที่รายการรับ ใส่ Enter เพื่อเลือกนะคะ ประเภทของธนาคาร ใส่จุดและ Enter ในที่นี้เราได้รับเป็นเช็คธนาคารกรุงเทพ เลขที่เช็ค สองสามสี่หกหกแปดเจ็ด รับเต็มจำนวนนะคะ คือเราเป็นธนาคารคนละธนาต่างธนาคารกับที่บริษัทเราเปิดไว้นะคะ เราก็จะเลือก ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะคะ เลขที่เช็ค สองสามสี่ หกหกแปดเจ็ด วันที่ทำเช็ค ให้เป็นวันเดียวกับวันที่เราออกใบเสร็จค่ะ ส่วนวันที่เช็ค ในที่นี้นะคะ เช็คลงวันที่หนึ่ง เดือนสอง หกศูนย์ รหัสของธนาคารเช็คนะคะ เราได้รับธนาคารกรุงเทพ เราก็พิมพ์ไปว่า บี บี แอล Enter โอเค สาขาของธนาคารนะคะ ในที่นี้คือสาขา เอกมัย เสร็จแล้วให้เรา เอฟ สิบ เพื่อเซฟ เสร็จแล้วให้เรา เอฟ สิบ อีกทีเพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีให้อัตโนมัติโดยเดบิตเช็ครับรอนำฝาก ห้าหมื่นสองพัน สอง บาท และเครดิตลูกหนี้การค้า ห้าหมื่นสองพันสอง บาท เป็นการถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ อีกทีค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ให้เราคลิก No นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกรายการค้าวันที่ สิบเอ็ด นะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ